พ่อรู้สึกผิดหวังในตัวแกมากที่แกโดนไล่ออกเป็นรอบที่ห้าหวังว่าครั้งนี้จะไม่เกิดเรื่องอีกเพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะพาแกเข้าโรงเรียนเข้าใจไหม โอเคดูเหมือนว่าเราจะมาถึงสักทีลองไปได้แล้วไอ้ลูกเฮีย แล้วอย่าก่อเรื่องอีกล่ะกลับบ้านไวๆนะครับพี่ โอเคนักเรียนวันนี้เรามีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเขาเป็นเอ่อ ตัวเฮียอะไรก็ช่างอะดูแลให้ดีละกัน
เอ้ยเด็กใหม่รู้หรือเปล่าว่าแถวนี้ใครใหญ่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงระวังจะวูบโดยไม่รู้ตัวขอแนะนำว่า
อย่าไปใส่ใจกับไอ้แมวมันเลยมันก็กลางอย่างนี้กับเด็กใหม่ตลอดนั่นแหละหวัดดีเว้ยกูชื่อหมาและนี่ก็ไอ้แมวเพื่อนและเบสแสนดีแล้วแกล่ะชื่ออะไรเด็กใหม่ฮึโอ้ยชื่อยาวเกินกูเรียกว่าไอ้ตีนแล้วกันโอเคตีนแล้วทำไมแกถึงย้ายมาที่นี่ล่ะโดนเพื่อนแกล้งหรือไง แกหักคอผอแล้วเผาโรงเรียนทิ้งเหรอ ร้ายไม่เบานี่แต่เมื่อแกมาอยู่ที่นี่แล้วแค่นั้นไม่ได้ทำให้แกใหญ่ที่สุดหรอกเพราะฉะนั้นเราจะมาวัดกันว่าแกอยู่ตำแหน่งไหนในห่วงโซ่อาหารในวิชาพละ ดีใจที่แกยังไม่ตายนะไอ้แมว โอเคตีนมาดูกันว่าแกร้ายอย่างที่แกพูดหรือเปล่า
แถวตรงไอ้พวกโง่ ที่นี่มันสถานศึกษานะเว้ยไม่ใช่ซ่อง
โอ้ครูมาพอดีเลยวันนี้มีเล่นบอลไหมครับครู
ฟุตบอลมันสำหรับพวกกระเทยใจเสาะลูกผู้ชายตัวจริงเราเล่นปีนต้นไม้แล้วร่อนลงมาแบบกระรอกครูจะให้พวกมึงปีนต้นไม้แล้วร่อนลงมาแบบกระรอกไอ้พวกโง่ไร้ค่าที่ไม่สามารถทำได้จะถือว่าสอบตก
แล้วการปีนต้นไม้มันเกี่ยวอะไรกับวิชาพละล่ะครู
มันอยู่ในหลักสูตร
แล้วการร่อนแบบกระรอกมันสอนอะไรผมเหรอ
มันอยู่ในหลักสูตร
แล้วกระทรวงศึกษาเขาคิดยังไงที่เอาหลักสูตรนี้เข้ามาอยู่ในวิชาพละล่ะครู
ก็ไม่รู้สิแต่อยากรู้ไหมล่ะว่าหลักสูตรเขาคิดยังไงกับเด็กพูดมาก มีใครอยากจะลองสาธิตให้ดูไหม
เอาครูดูสิผมทำได้แล้ว
ไม่ใช่ต้นนั้นไอ้โง่ต้นทางขวามึง
โอ้ใครมันจะปีนได้แล้ววะนั่น <laughs> ดูสิครูผมถึงบนยอดแล้วแค่นี้เองไม่เห็นยากเลย
กูบอกให้มึงปีนไม่ใช่บิน
แล้วปีนกับบินมันจะต่างกันยังไงถ้าสุดท้ายก็ไปจบกันอยู่บนยอดโอเคมันอยู่ในหลักสูตร
พวกมึงมีเวลาห้านาทีในการปีนให้ถึงบนยอดแล้วร่อนลงมาไม่ก็ตาย
ครูผมปีนไม่ได้ผมไม่มีนิ้ว
ก็ไม่ต้องใช้เหมือนที่ประเทศชาติไม่ต้องใช้มึง
สูงสูงเหลือเกินตกไปตายแน่เลย
ใจเย็นๆนะพี่แล้วเพิ่งปีนกันมาได้แค่สองเมตรกว่าๆเองตกไปไม่ตายหรอก
โอ้ยไอ้โรคจิตที่ไหนเอาไม้แหลมมาปักไว้บนพื้นเนี่ย
ปีนไม่ก็ตาย
เอ้ยพี่ดูไอ้เด็กใหม่นั่นดิ
พวกมึงรีบปีนมาเข้าไม่งั้นกูจะยิงหัวมึงนี่ตาย
ไม่เห็นมันจะทำอะไรเลยสงสัยคงอยากโตมากเลยมั้ง
อย่ามองแต่ภายนอกสิถึงไอ้ตีนมันจะดูโง่แต่มันอาจจะวางแผนอยู่ก็ได้
แล้วปลาอย่างมันจะคิดแผนอะไรได้
แผนนั่นไง รอให้พวกเราตกมาตายแล้วกลายเป็นบันไดตกให้มันปีนเข้าไปถึงบนยอดแล้วสอบผ่านเพื่อมันจะได้กลายเป็นขาใหญ่ที่สุดในโรงเรียน มึงมันร้ายไอ้ตีน
ไม่ร้ายเท่าระบบการศึกษาประเทศกูหรอก
ผมว่าความสูงทำพี่บ้าไปแล้วไอ้นั่นมันก็แค่ว้าย
ไอ้แมว
ยายกูยังปีนได้เร็วกว่าพวกมึงอีกและยายกูตายแล้ว
ตายแน่เลยกูตายแน่
ถ้าไม่ปีนก็ตกลงมาตายสิว่าไอ้ขี้แพ้ ขี้แพ้
ว่าสวยดีนี่ถ้าตกไปแกไม่เป็นหมอแกมันแค่ไอ้ขี้แพ้ แต่บอลเก่งดีนี่เมื่อไหร่จะเป็นหมอไรขี้แพ้ สอบเข้าเตรียมหมอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูกแค่จำไว้ว่าแกมันขี้แพ้ไปจนวันตาย ขี้แพ้เหรอเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าใครกันแน่ที่ขี้แพ้ เย้
นั่นเลยหนูร่อนลงมาแล้วโชว์ให้โลกรู้ว่ามึงมันก็แค่ขี้แพ้ตัวหนึ่ง ที่นี่ไม่มีใครได้เรื่องเลยหรือไง ร่อนสวยดีนี่ รู้ใช่ไหมว่าหลักสูตรเขาไม่ให้พวกมึงใช้เทคโนโลยี มวยยืนบื้ออะไรอยู่ล่ะปีนดิ ไม่เหรอโทษทีว่ะที่นี่ไม่มีหลักสูตรสอนว่ายน้ำหรอกทำไมไม่หัดปีนต้นไม้บ้างล่ะก็เพราะว่ามึงโง่แบบนี้ไงประเทศชาติ